หรือเนี่ยหรือปลาบึกนั่นแหละประมาณนี้แกงส้มวังมัจฉาเนี่ย ยำวังมัจฉา ก็จะมีหอยกุ้งหมึกรวมกันนะครับมัจฉามรกต ผมไม่รู้เลยคืออะไรก็คงจะเกี่ยวกับปลาที่ทอดกับน้ำมันมรกต ประมาณนั้นเขาเลยเรียกว่ามัจฉามรกต ถ้ามัจฉากุ๊กเนี่ยคือทอดกับน้ำมันกุ๊ก มันก็ไปของมันเรื่อยนะพี่นะ คันนี้อาจจะเครียดกับผมนิดนึงนะคันนู้นเริ่มมาตามแล้ว ก็ไปคันนู้นบ้างเถอะ ให้คันนู้นปวดหัวนิดนึงปลาอินทรีผัดชา ปลาทับทิมสามรส คือผมว่า กินได้หมดแหละ ไม่รู้เขาจะให้ผมแยกทำไม
ไม่เขาอาจจะไม่เอาอันนั้นมาใส่เลยก็ได้
นะผมว่านะก็จริงๆถ้ามันเป็นทอดมันกุ้งแล้วมันมีผสมหมูแน่นอนเนาะอันนี้ไม่มีนะครับแล้วก็จะมีข้าวนะครับแล้วก็รวมถึง น้ำแข็งน้ำดื่มเชฟบอกผมหมดนะครับนะนี่ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 อย่าง 8 ท่านนะครับนะก็ข้าวหมดเติมข้าวกลับหมดเติมข้าวแค่นั้นเองไม่ต้องจะต้องถามเรื่องอะไรอยากให้เติมได้ไหมข้าวหมดเติมข้าวกลับหมดเติมข้าว นะแล้วก็ถ้าเกิดคันอื่นแบบเอ้ยกับข้าวหมดที่ไม่ใช่คันเราบอกด้วยไกด์บอกมาแล้วข้าวหมดเติมข้าวกลับหมดเติมข้าวเราจะได้ไม่ต้องประกาศบอกที่ร้านนะตามนั้นใคร